บัดนี้เป็นผลสำเร็จแล้วข้าพเจ้าจึงนำผลไม้ห้าอย่างพร้อมพวงมาลัยหนึ่งพวงเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาทมาถวายแด่องค์เทพทันใจขอองค์เทพทันใจจงโปรดได้รับณบัดนี้
สวัสดีเพื่อนๆครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JongJang Channel นะครับและใน อี พี นี้เรายังคงอยู่กันที่วัดทุ่งเศรษฐีนะครับพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่วัดทุ่งเศรษฐีแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วถือว่าเป็นอันดับต้นๆที่คนเดินทางมาขอพรก็คือองค์เทพทันใจครับแต่ที่วัดทุ่งเศรษฐีองค์เทพทันใจของที่นี่มีประวัติความเป็นมาไม่ธรรมดานะครับทุกวันหยุดสุดสัปดาห์โดยเฉพาะวันอาทิตย์ที่นี่จะเต็มไปด้วยผู้คนที่มาขอพรต่อองค์เทพทันใจและวันนี้เราจึงไม่พลาดที่จะมาเล่าเรื่องราวขององค์เทพทันใจแห่งวัดทุ่งเศรษฐีครับ
ประวัติขององค์เทพทันใจมีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศเมียนมามาอย่างยาวนาน ถือเป็นอีกหนึ่งเทพที่ชาวเมียนมาเคารพบูชาเป็นอย่างมาก ขึ้นชื่อเรื่องของการขอพรแล้วได้อย่างรวดเร็ว ทันตาเห็น ที่เมียนมาจะเรียกเทพทันใจว่านัตโบโบยี ในภาษาไทยแปลว่าพ่อปู่ รูปลักษณ์ขององค์เทพทันใจมีใบหน้ายิ้มแย้มใจดี แต่หากมองให้ลึกแล้วเต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง มือข้างขวาชี้นิ้วเพื่อดลบันดาลความสมหวังให้ ส่วนมือซ้ายถือไม้เท้าเพื่อสัญญาว่าขออะไรจะได้สิ่งนั้น
เอาละครับเพื่อนๆครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับหมอตันนะครับที่เป็นผู้ดูแลที่วัดทุ่งเศรษฐีแห่งนี้นั่นเองนะครับให้หมอตันเล่าถึงเรื่องราวขององค์เทพทันใจหน่อยครับว่าท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเนี่ยท่านเคยไปกราบเทพทันใจที่ประเทศพม่า ได้ไปอธิษฐานนะพูดเป็นเชิงลักษณะของการท้าทายพระเทพทันใจเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ทันใจจริงสมดังชื่อขอให้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากท่านมา
ครับ
จะเป็นผ้าเจ็ดสีก็ได้หรือของอะไรจากองค์ท่านก็ได้เพราะว่าที่ประเทศเขาเนี่ยจะหวงมากนะครับกับของที่อยู่กับองค์เทพทีนี้พอหลวงพ่อกราบสักการะอธิษฐานเสร็จท่านก็เดินออกมาจากสถานที่นะครับก็ปรากฏว่ามีคณะ
อืม
ของผู้ดูแลเทพทันใจ นะครับหอบเอาผ้าเจ็ดสี วิ่งตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาเทพทันใจองค์เนี้ยนะครับหลวงพ่อเททองหล่อภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลวงพ่อเททองตั้งแต่ตีห้าเลย
ครับ
อ่าแล้วก็แกะบล็อกแกะพิมพ์ภายในวันนั้นเลย เนี่ยองค์นี้ถือว่าไวทันใจแล้วก็ที่สำคัญนะครับองค์เนี้ยหลวงพ่อได้เอาผ้าเจ็ดสี
อืม
ที่หลวงพ่อได้ขอไว้วันนั้นน่ะมาบรรจุไว้ในองค์เทพทันใจด้วยกรณีที่ขอแล้วเหนือเหนือกรรมจะเป็นเรื่องแปลกก็คือเรื่องบุตร อ่าจะเป็นเรื่องของการทำกิฟต์ทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์แล้วก็ไม่ติดนะครับก็คือเชื้อไม่ติดเด็กไม่เกิดหรือเกิดแล้วก็อาจจะมีอายุเวลาอยู่น้อยนะครับไม่รอดอย่างเงี้ย พอมาบนเทพทันใจมากราบหลวงพ่อก่อนวันนั้นเขามากราบหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อก็ไล่ให้มาไหว้ขอกับเทพทันใจมาจัดของเครื่องไหว้นะครับจะเป็นถาดผลไม้ต่างๆเนี่ยมาถวายทำตามขบวนการพิธีกรรมเสร็จปุ๊บ กลับไปนะครับก็ไปทำกิฟวิทยาศาสตร์อีกรอบหนึ่งปรากฏว่าก็หายไปเป็นปี
อืม
มากราบหลวงพ่ออีกทีลูกสามเดือนละมาให้หลวงพ่อเจิมหน้าบอกว่าเนี่ย
เฮ้ย
บอกว่าเนี่ยเทพทันใจที่หลวงพ่อไล่ให้หนูมากราบวันนั้นอ่า ก็ได้มาจริงๆที่สำคัญนะครับใจ
อืม
ใจเราต้องน้อมและมีความแบบมั่นใจศรัทธาในสิ่งที่เราทำด้วย
อืม
นะครับและปาฏิหาริย์จะเกิด นะครับเรื่องอันนี้เป็นการจัดการไหว้ที่สมบูรณ์แบบก็คือต้องเอาใจเนี่ยน้อมเข้าไปด้วยให้เกิดจริงๆและขอให้ท่านเนี่ยช่วยเราให้ได้จริงๆอันนี้
สำคัญอีกอย่างหนึ่งเขาว่ากันว่าจะขอพรองค์เทพทันใจให้สำเร็จรวดเร็ว จะต้องขอเพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น
ก็เหมือนเราเนี่ยเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำไปทีละเรื่องให้มันจบทีละอย่างให้มันจบทีละเรื่องพอเรื่องหนึ่งจบแล้วเราก็มาขออีกเรื่องหนึ่งเราไม่ต้องรีบร้อนนะครับไม่ต้องไปกลัวเปลืองว่าเราจะต้องมาแก้บนหลายรอบหลายเที่ยวหลายหนจะขอที่เดียวพร้อมกันไปเลย เรามาบ่อยท่านเห็นเราบ่อยท่านสัมผัสได้ว่าเราเคารพและศรัทธา เราก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นนี่คือเทพทันใจ
ก็ทีแรกมาไหว้พระเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เห็นเห็นแล้วก็คือก็มาไหว้มาขอธรรมดา แล้วก็คือขอกลับไปแล้วก็คือได้ ได้ก็กลับมาไหว้อีก ก็คือก็ขอให้แบบมียอด ก็ได้ยอด ก็ทันใจแล้วก็โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆก็ได้มาคือแบบว่าก่อนหน้านั้นมาขอแบบ ก่อนหวยออกใช่ไหมแล้วก็คือแบบว่าก็ไม่ได้ขอว่าจะต้องเป็นถูกตัวเลขนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบว่าขอให้มีโชคมีลาภอะไรเงี้ยก็คือก็ได้ ก็ได้หลายหลายตังค์อยู่อะไรเงี้ยก็ก็กลับมาไหว้อีก
ครับสำหรับท่านที่จะมากราบไหว้บนบานศาลกล่าวองค์เทพทันใจนะครับ
ก็เรียนแจ้งให้ทราบและแจ้งให้ทราบว่า
ทางวัดทุ่งเศรษฐีของเราก็ได้มี
วันนี้วัดทุ่งเศรษฐี ไอ้ไข่มาแล้ว
ขันครูนะครับเอาไว้ให้ท่าน
นะครับซึ่งเป็น
ได้เช่าบูชา
นะครับศิษย์ที่ทางทีมงานของหมอกายซึ่งดูแลในเรื่องของการ
นะครับ ชุดละห้าสิบบาทนะครับก็จะมี ขันครูตามนี้เลยนะครับ ขันครูจะมีตามนี้เลย
นำ นะครับไอ้ไข่มาจากทางวัดปากพยู
นะครับผ้าก็คือผ้าประจำวันเกิดของท่าน
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นะครับ สำหรับท่านใดที่เกิดวันอะไรก็มาบอกกับเจ้าหน้าที่
นะครับเพื่อนำมาประดิษฐานที่วัดทุ่งเศรษฐีแห่งนี้ด้วยเพราะฉะนั้น
เจ้าหน้าที่ก็จะจัดผ้าประจำวันเกิดให้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็เอาสตางค์ของท่านใส่ลงไปในตู้นี้นะครับ
วันนี้ถือว่าในเขตกรุงเทพ
สตางค์ใส่ไปในตู้นี้
นะครับ
นะครับ เป็นค่าขันครูห้าสิบบาท
วัดทุ่งเศรษฐีคือวัดแรกในเขตกรุงเทพ
นะครับ ข้างในขันครูก็จะประกอบด้วย
นะครับซึ่งตอนนี้เปิดให้ญาติพี่น้องได้จับจองกันแล้ว
มะพร้าวอ่อนหนึ่งลูกนะครับ กล้วยน้ำว้าสามหวี
นะครับการได้จับจองกันแล้ว
นะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้
ก็ เตรียมอกเตรียมใจกัน
นะครับ แล้วก็มีร่มเป็นของร่มของชาว
นะครับในเรื่องของงานพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลของไอ้ไข่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้
ทางพม่านะครับแล้วก็มีตุง มีตุงประจำวันเกิดนะครับตุงก็จะมี
นะครับท่านใดต้องการกราบไหว้นะครับขอพรจากไอ้ไข่ก็
ลวดลาย นะครับ นักขัตฤกษ์ปี
บริเวณทางประตูทางออกนะครับ
ชวดฉลูขานเถาะ นะครับ มันอยู่ในนี้
บริเวณรั้วด้านในของศาลเสด็จเตี่ยพุทธาทุโล
เสร็จแล้วก็ มีผ้าประจำวันเกิดแค่นั้นแหละครับนะครับอันนี้คือของไหว้ครู ที่ทางเราที่จะมาขอพรนะครับจะต้องบูชาไปนะครับ
ขอเรื่องการเงินกับโชคลาภประมาณนี้ค่ะ เอ่อก็คือภายในเดือนนั้นนะคะ ภายในเดือนที่เราขอเลย แล้วก็มาเอ่อแก้บน เป็นผลไม้ที่ที่เขาจัดไว้ให้เรา นะคะหรือว่าเราจะซื้อมาเองก็ได้แต่ว่าตอนนั้นซื้อกลับที่นี่ไปเลย ห้าอย่าง ก็ตั้งจิตขอแค่อย่างเดียวเลยค่ะ ที่ตามที่มีคนแนะนำให้ ทางทางนี้เขาจะมีคนแนะนำว่าต้องขอยังไงยังไงอย่างเงี้ยค่ะค่ะประมาณนี้
สมมุติว่าเราขอแล้วประสบความสำเร็จแล้วนะครับเราจะต้องซื้อผลไม้ห้าอย่างนะครับ มาบูชาถวายท่านตามที่เราได้ให้สัจจะวาจากับท่านไว้ ผลไม้ทั้งห้านะครับก็จะมีมะพร้าวอ่อนหนึ่งลูกนะครับ กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวีสับปะรดหนึ่งลูกนะครับ องุ่นหนึ่งพวง นะครับ นะครับ ส้มเขียวหวานห้าลูกนะครับพวงมาลัยดาวเรืองหนึ่งพวงนะครับ แล้วก็เงินทำบุญที่เราจะถวายให้ท่าน เพราะเราขอไปแล้วเนี่ยแหละครับเราประสบความสำเร็จแล้ว เราก็ต้องทำบุญกับท่านจะถวายให้ท่านหรือจะไม่ถวายก็แล้วแต่ท่าน นะครับ เราก็ถวายไปตามกำลังศรัทธาของเรานะครับไปร่วมทำบุญทางหลวงพ่อเณรท่านก็จะเอาไปสร้างโบสถ์หมดแล้วครับเงินของหลวงพ่อเนี่ยเงินของหลวงปู่เนี่ยนะครับ ท่านก็จะรวบรวมเอาไปสร้างโบสถ์หมดแล้วครับท่านไม่ใช้อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ประสบความสำเร็จแล้วผมขอแนะนำนะครับแนะนำให้ท่าน ซื้อผลไม้ห้าอย่าง แล้วก็เอาเงินมาถวายนะครับ
ก็ของผมเกี่ยวกับเรื่องงานครับเรื่องงานทีนี้ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่การทำงานค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมครับ อย่างผมเองก็เป็นลูกศิษย์ของวัดทุ่งเศรษฐีตั้งแต่ผมเรียนอยู่ที่รามแล้วตั้งแต่ปีสี่แปดแล้ว ที่ผมก็เลยเข้ามาขอพรกับท่าน เรื่องตัวเลขที่ให้มันได้เจ็ดหลัก ทีนี้ เมื่อขอไปปุ๊บมันเป็นผลวันนี้ผมก็เลยมาแก้บน ผมบนไว้สามชุดนะครับ คืออันดับแรกเราต้องไม่โลภครับเราขออย่างที่เราต้องการเพราะบางครั้งการขอเราก็อาจจะขอแบบว่า ขอเยอะของานขอความรักขอทุกๆอย่างแต่เราต้อง โฟกัสที่ว่าเราจะขออะไรเป็นเป็นพิเศษ มันอยู่อยู่กับคนไทยมานานแล้วนะครับแล้วก็อย่างเราเนี่ยเราสัมผัสกับวัดทุ่งเศรษฐีเอออยู่กับอยู่กับ เรามาขอบ่อยอ่ะ ใจเรามันศรัทธาอยู่แล้วอ่ะ เมื่อใจเราคิดว่ามันต้องได้มันก็จะได้ตามที่เราขออย่างเงี้ยครับมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เสริมดวงกันนะสำหรับผม
สำหรับนัตโบโบยีล้วนมีความเกี่ยวข้องกับการสร้างพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมียนมา โดยมีนัตโบโบยีอยู่ ห้า องค์ด้วยกัน แต่แตกต่างสถานที่ ที่แรกอยู่ที่พระธาตุอินแขวน ที่ที่สองที่มีนัตโบโบยีอยู่ที่เจดีย์สุเล ที่ที่สามเจดีย์กลางน้ำเลเยพระยา ที่ที่สี่เจดีย์ชเวดากอง ที่ที่ห้าวัดโบตาทาวน์ที่นี่คือที่ยอดฮิตสำหรับผู้แสวงบุญชาวไทยในการไปขอพรองค์เทพทันใจนั่นเอง
เรื่องราวของเราในวันนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพรที่ท่านขอจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมีความคิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะช่วยนะครับแต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตัวของคุณเองนะครับอย่าลืมครับชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ข้างล่างให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรา JongJang Channel นะครับและครั้งหน้าเราจะพาไปดูเรื่องราวของความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนอย่าพลาดนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ